รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน สี่อาเซียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชาลอตโทนวนิกในรายการ AEC มีทางรวยนะคะ ซึ่งดูแล้วท่านผู้ชมจะรวยแล้วรวยอีกไปกับการเติบโตของประชาคมอาเซียนนะคะ ในประชาคมอาเซียนเนี่ยนะคะ เราก็พูดถึง สิบ ประเทศถูกไหมคะ แต่ว่าเราก็พูดถึงอาเซียนบวกสามด้วยค่ะ ซึ่งในอาเซียนบวกสามเนี่ยนะคะ ก็จะรวมถึงประเทศหนึ่งซึ่งเป็นมิตรประเทศกับเรามายาวนานนะคะ ก็คือประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ในด้านของการค้านะคะ ก็มีความพยายามที่จะเข้ามามีส่วนร่วมอยู่ในประเทศอาเซียนเนี่ยนะคะ ในหลาย ๆ ประเทศนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานค่ะ อีกเรื่องนึงที่เราจะเห็นกันอยู่นะคะ ก็คือเรื่องของรถไฟความเร็วสูงค่ะ ที่เราจะได้ยินข่าวคราวบ่อย ๆ นะคะ ว่าทางญี่ปุ่นทางจีนเองเนี่ยค่ะ ก็มีความต้องการที่จะมาช่วยเหลือนะคะ ในด้านของการสร้างรถไฟความเร็วสูงนะคะ ทีนี้นะคะเราลองมาดูนะคะในระดับความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างไทยกับทางญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเราจะมีความสัมพันธ์ครบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีนะคะ ในปีหน้านะคะ แต่ถ้าย้อนกลับไปนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีความช่วยเหลือไทยในหลายด้านเลยค่ะ ทั้งทางด้านของการศึกษานะคะ ทางด้านของสาธารณสุขนะคะ แม้กระทั่งทางด้านของการเกษตรค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็มีส่วนมาช่วยศึกษานะคะ ในเรื่องของระบบรางนะคะ แล้วก็กำลังมองดูเกี่ยวกับเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษของเราค่ะ ว่าเขาจะสามารถมาลงทุนอย่างไรได้บ้างนะคะและก็มีแนวโน้มนะคะที่ต้องการที่จะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องสตาร์ทอัพอยู่นะคะ เราก็ได้ฟังจากเจโทรนะคะ หรือหอการค้าของญี่ปุ่นเนี่ยในหลายๆครั้งนะคะ เขาบอกไว้ว่าไม่ได้มองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เขาจะมาลงทุนเฉยๆนะคะ แต่มองประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศพันธมิตรที่จะจูงมือกันไปนะคะ เพื่อจะไปเติบโตในประเทศต่างๆในอาเซียนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความร่วมมืออื่นๆกันต่อไปนะคะ
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและญี่ปุ่นมีมาอย่างยาวนานและเหนียวแน่นอย่างต่อเนื่อง จำแนกได้เป็นความร่วมมือทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน ที่มีความคืบหน้าเรื่องระบบราง เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ ที่ญี่ปุ่นกำลังเร่งสรุปผลการศึกษาความเป็นไปได้ ตามความร่วมมือที่ตกลงกันไว้ โครงการทวาย ซึ่งเป็นโครงการที่สำคัญต่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจของประเทศลุ่มน้ำโขง และทั้งไทยและญี่ปุ่นได้ยืนยันที่จะร่วมมือกันในโครงการนี้ ส่วนในด้านของการลงทุน ไทยสนับสนุนและดูแลนักลงทุนจากญี่ปุ่น โดยรัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมการลงทุนในลักษณะไทยบวกหนึ่ง และมีการส่งเสริมการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งมีการสร้างความเชื่อมโยงทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ โดยเรียนรู้ประสบการณ์จากเขตเศรษฐกิจพิเศษคันไซด้วยครับ และนอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการลงทุนในไทยตามนโยบายภาครัฐในอุตสาหกรรม S-Curve ใหม่ และการส่งเสริมธุรกิจสตาร์ทอัพเพื่อนำประเทศไทยมุ่งสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ พร้อมกับคำเชิญชวนให้ญี่ปุ่นเข้ามาร่วมลงทุนกับไทย อย่างเป็นระบบตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ จนถึงปลายน้ำ ในส่วนความสัมพันธ์ด้านอื่นๆ ไทยและญี่ปุ่นมีการลงนามในบันทึกแสดงเจตจำนงว่าด้วยการส่งเสริมความร่วมมือสาขาเกษตร เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่มีความสำคัญ คือการไปมาหาสู่ของภาคประชาชน หลังจากที่ญี่ปุ่นยกเลิกวีซ่าให้กับคนไทย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยอนุญาตให้พำนักอยู่ได้เป็นระยะเวลา สิบห้า วัน พบตัวเลขนักท่องเที่ยวไทยที่เดินทางไปญี่ปุ่นกว่า หนึ่ง ล้านคน เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบเอ็ด จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว โดยในช่วงวันหยุดสงกรานต์ในเดือนเมษายน ซึ่งตรงกับช่วงเทศกาลดอกซากุระ มีจำนวนนักท่องเที่ยวไทยไปเยือนญี่ปุ่นมากกว่า หนึ่งแสน คนเป็นครั้งแรก ขณะเดียวกัน การท่องเที่ยวของชาวญี่ปุ่นในไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่า มีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเดินทางมาท่องเที่ยวในไทยกว่า หนึ่งล้านสี่แสน คน เพิ่มขึ้น แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า และถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในไทยเป็นลำดับที่สาม รองจากจีนและมาเลเซีย ซึ่งจากตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น คาดว่าหากไทยมีการส่งเสริมความสัมพันธ์และภาพลักษณ์การท่องเที่ยวที่ดีในอนาคต โอกาสที่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยเพิ่มมากขึ้นก็มีอีกมากเช่นเดียวกันครับ
ก็จะเห็นได้ว่าการท่องเที่ยวนะคะ การเดินทางไปมาระหว่างกันเนี่ยเป็นการที่แสดงว่าเรากับญี่ปุ่นเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ แน่นอนค่ะเมื่อเรามีความสัมพันธ์ระหว่างกันเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีตัวแทนนะคะของประเทศไทยเนี่ยที่เข้าไปอยู่ในประเทศต่างๆ แต่ว่าถ้าประเทศใหญ่ๆ หรือมีความสัมพันธ์กันเยอะเนี่ยนะคะ แทนที่จะมีอยู่แค่ที่เดียวอย่างเช่นสถานทูตเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องมีหน่วยย่อยลงมาก็คือสถานกงสุลนะคะ เราไปดูกันว่าบทบาทของกงสุลใหญ่นะคะ กับสถานกงสุลนะคะ พนักงานของสถานกงสุลเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ ในนครโอซาก้าค่ะ
การใช้สติเพื่อเป็นการส่งเสริมป้องกัน จะรู้จักกันในชื่อ Mindfulness in Organization หรือ เอ็ม ไอ โอ ที่เมื่อนำไปใช้ในองค์กรจะทำให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน บุคลากรจะมีความใจเย็นมากขึ้น มีสมาธิในการทำงาน ลดความขัดแย้ง ปัญหาการลาออกก็จะน้อยลง เทคนิคคือ รู้ลมหายใจ รู้ในกิจที่ทำ
เอ่อเขาควรจะต้องคือหนึ่งมีสติในการทำงาน ก็คือรู้ลมหายใจรู้ในกิจที่ทำเขาก็จะทำงานได้โดยไม่วอกแวกทำงานได้โดยที่ไม่ถูกสอดแทรกด้วยอารมณ์ทำงานได้อย่างมีคุณภาพข้าวของไม่เสียมีความปลอดภัยนะครับแล้วเขาควรจะทำงานร่วมกันอย่างมีสติเพราะฉะนั้นเขาจะสื่อสารกันได้โดยไม่ใช้อารมณ์มีการรับฟังกันมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเขาควรจะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จ ผ่านการพัฒนางาน ผ่านการเรียนรู้งาน ซึ่งโดยมากพวกนี้จะอาศัยการประชุมเพื่อให้เกิดการเรียนรู้และการแก้ไขปัญหานะครับ ก็ควรจะใช้การประชุมด้วยสติสนทนา อันนี้คือองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด สาม ประการของการมีสติในองค์กรครับ